สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวหาด Sai Kaew นะครับ หาด Sai Kaew อยู่ที่ตำบลบางเสร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะครับ หาด Sai Kaew เป็นหาดหนึ่งที่ต้องเสียตังค์เวลาเข้านะครับ ค่าเข้าคนละ 50 บาทนะครับ ต่างชาติ 100 คุณอยากรู้ว่ามายังไง คือต้องขับรถมาเส้นสุขุมวิทนะครับ ถึงแยกบางเสร่ ที่จะมีป้ายเขียนว่าศูนย์ฝึกทหารครับ เพราะว่าที่นี่เป็นที่ของทหารนะครับ เวลาเข้ามาก็ต้องแลกบัตร หลังจากนั้นก็ขับรถเข้ามาอีกนิดนึง แล้วก็ต้องไปซื้อบัตรค่าเข้า เหมือนที่บอกแล้วอะ คนละ 50 บาท และ 100 ต่างชาติ ช่วงนี้ไม่มีคนเลยนะครับ ก็ช่วงโควิด แต่ผมเคยมาหลายปีแล้ว คนเยอะมาก แล้วก็หาดมันไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะตอนนั้น แต่ในวันนี้ดูดีขึ้นนะครับ ไม่มีขยะแล้ว แต่ก่อนผมมาผมยังเจอขยะเลยนะครับ มาหาด Sai Kaew ไม่ต้องเตรียมอะไรไว้นะครับ เพราะว่ามีกับข้าวขาย แล้วก็เครื่องดื่ม และใครเหนื่อยก็มานวดไทยได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่ง เสื่อที่นั่งอะไรต่ออะไรก็ไม่ต้องเตรียมนะครับ มีให้เช่า ไม่แพงด้วยนะครับ สำหรับที่นั่งเราจ่ายไปเก้าอี้ละ 30 บาทเองนะครับ ครั้งแรกที่ได้มาหาด Sai Kaew คือ 11 ปีที่แล้วนะครับ พ.ศ. 2011 เพราะว่าช่วงนั้นเราเพิ่งซื้อบ้านที่สัตหีบกันนะครับ ตอนนั้นมันยังเป็นที่แบบว่าไม่มีใครรู้จัก ยังเป็น secret แบบว่าอยากไปเที่ยวแบบเงียบๆก็ต้องมาที่นี่ แต่ในวันนี้มีคนรู้จักเยอะแยะไปหมดแล้วครับ แต่โชคดี โควิดมันก็มีดีบางอย่างนะ คนเที่ยวมันจะน้อยลง เราแบบว่าได้เที่ยวสบายกัน แต่ยังไงขอให้มันหายเร็วๆเหอะ น่าเบื่อแล้ว โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาก่อนนะครับ เจอกันเด้อ